สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงกับพาพี่น้องมาเข้าครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปไสนะคะก็สิพาพี่น้องมาเข้าครัวไปก่อนนะคะ อ่ามื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดตำข้าวโพดใส่ตีนไก่นะคะ พี่น้องตำข้าวโพดใส่เล็บมือนางนะคะในสูตรของเอียงเองนะคะ พี่น้องแต่ว่าอยู่ไทยเอียงก็มักกินนะคะเพิ่นสิตำใส่ไข่เค็มนะคะ พี่น้องสมัยเป็นสาวโรงงานนะคะ สาวบริษัทพอลงจากรถแล้วเอียงก็สิย่างเข้าร้านตำข้าวโพดเลยค่ะ เป็นอาหารอีกเมนูหนึ่งที่เฮามักกินนะคะ พี่น้องมื้อนี้เอียงกะพาพี่น้องมาตำข้าวโพดในแบบสไตล์สาววานรนะคะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ พี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ให้กำลังใจให้สาววานรด้วยค่ะพี่น้องให้กำลังใจกันไปโดนๆนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ดังกิ้งๆเวลาเอียง เอียงอ่าลงคลิปใหม่ๆก็สิได้ติดตามเลยนะคะ พี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ ทั้งอ่าพี่น้องทั้ง ทั้งไทยนะคะ ทั้งแถบเอเชียนะคะ แถบยุโรปนะคะ เอียงก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งเอียงจนจบคลิปนะคะจังใดเอียงก็ขอขอบคุณมากๆอีกที่นึงค่ะ และที่นี่ อ่าเอียงกะสี มีสองช่องทางนะคะ พี่น้องให้พี่น้องได้ติดตามนะคะ ทั้งเพจ ชื่อช่องสาววานรคนไกลบ้านนะคะ แล้วก็ ทั้ง YouTube นะคะ พี่น้องแล้วแต่พี่น้องจะสะดวกติดตามทั้งด้านใดนะคะก็ ฝากติดตามทั้งสองด้านคือเก่าค่ะจังใดก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ มาเบิ่งนำกันนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอีหยังแน่นะคะ ในการเฮ็ดตำข้าวโพดเล็บมือนางกันนะคะ พี่น้องมื้อนี้มากินนำกันแซ่บๆเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบหลักเฮากะ พี่น้องมีเล็บมือนางนี่แหละค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่อันนี้เอียงเฮ็ดเองนะคะ คลิปที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องนะคะ เฮ็ดไปกินนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะนี่ นี่อันนี้เอียงลวกอีกน้ำนึงนะคะ เนี่ย นะคะ แล้วก็ขาดบ่ได้เฮาก็สิมี เครื่องปรุงเฮาก็สิมี อ่าปัจจัยหลักนะคะ ปัจจัยหลักเฮาก็สิมีข้าวโพดค่ะข้าวโพดอันนี้เอียงต้มเองแล้วเฮาก็สิปาดเป็นแผ่นจังซี่นะคะนี่ผู้ใดก็ตำได้ค่ะพี่น้องเอียงก็สิมาแชร์ในตำสไตล์ของเอียงนะคะ พี่น้อง อ่าผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะเมนูนี้อันนี้เราบะเขือเทศค่ะนี่เขือเทศ นะคะเขือเทศ นะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ อันนี้ก็ใส่หอมป้อมนำค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ใส่หอมป้อมนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็ถั่วดินค่ะไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง แล้วก็กุ้งกุ้งกุ้งแห้งฝอยนะคะ แล้วก็พริกเอียงใส่ทั้งพริกแห้ง พริกสดค่ะนะคะ อันนี้คือ เครื่องปรุงและวัตถุดิบเฮานะคะ พี่น้องเห็นบ่คะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยสิใส่น้ำตาลทรายนำนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็เอียงสิใส่ทั้งสองยี่ห้อเลยค่ะมื้อนี้ ใส่ทั้งไหม้นะคะ ไหม้แล้วก็นางฟ้าค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ทั้งสองยี่ห้อเลยมื้อนี้นะคะ เอียงใส่สองยี่ห้อ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเฮาก็สิมาเริ่มตำกันเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เอียงใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะเฮาสิตำพริกก่อนนะคะพี่น้อง ตำพริกก่อนค่ะ อ่า เอียงก็สิใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะคะพี่น้อง กะเอานะคะ เครื่องช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนตำได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะ เอียงก็สิมาแบ่งปันในสูตรที่เอียงตำนะคะ เอียงก็ใส่ผงชูรสเครื่องช้อนชานะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้องนะคะ เอียงก็สิตำพอตำพริกแล้วนะคะพี่น้อง เอียงกะสิเอาน้ำตาลปี๊บลงค่ะนะคะ น้ำปีน้ำตาลปี๊บลงนะคะ แล้วก็สิใส่มะเขือเทศค่ะพี่น้องนะคะ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็สิปรุงก่อนนะคะ ปรุงก่อนนะคะตำให้มันบุบๆเนี่ยพี่น้อง แล้วแต่มักนะคะ เอียงบ่ตัง เอียงบ่ค่อยตำแหลกปานใดค่ะนะคะ มันก็สิแซ่บ เอียงก็สิปรุงนะคะ ใส่บักนาวค่ะค่ะพี่น้อง เอียงก็สิมาปรุงนะคะ เมื่อกี้ใส่บักนาวใส่กับมะเขือเทศนะคะ นี่ใส่น้ำปลาแดกของใหม่นะคะพี่น้อง เอียงใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำโต๊ะ มื้อนี้สิใส่สองยี่ห้อเลยนะคะพี่น้อง ใส่ของนางฟ้าพร้อมค่ะ ก็เอานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่าเราสิใส่ตีนไก่พร้อมนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตำเครื่องปรุงให้มันเข้ากันค่ะพี่น้อง ยังสิตำจังซี่ค่ะตำข้าวโพดนะคะยังตำลาวนะคะยังไม่ได้ตำไทยนะคะพี่น้อง ข้าวโพดตำข้าวโพดเล็บมือนางค่ะ เห็นว่าพี่น้อง นี่ นะคะพอเฮา วันนี้ยังสิใส่น้ำมะขามค่ะ กะเอาค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนี่น้ำมันจะเป็นจังซี่ค่ะ นี่ มันจะแซ่บบ่ค่ะ นี่น้ำมันค่ะพี่น้อง อันนี้เอียงก็สิเอาข้าวโพดลงค่ะนะคะ ข้าวโพดลง นะคะ ข้าวโพดนี่อันช่วงมันมีนะพี่น้องเอียงซื้อมาต้มเอานะคะ แล้วเอียงก็สิใส่ อ่ากุ้งฝอยลงไปน้ำค่ะนะคะ แล้วก็ตำพี่น้องนะคะนี่เขาจังสิใส่ตีนไก่ ตำทุกอย่างเข้ากันซีมรสชาติโอเคนะคะ เนี่ย มันนี่ก็ใส่ตีนไก่นะคะพี่น้อง เนี่ย โอเคค่ะนี่พี่น้องมันก็สิเป็นตาแซ่บบ่ค่ะยังไม่ได้ใส่ตีนไก่นะคะเฮาปรุงน้ำก่อนเฮาปรุงน้ำมันโอเคนะคะน้ำส้มตำมันโอเคแล้วเฮาก็มาใส่อัน ข้าวโพดลงไปก่อนนะคะตีนไก่เฮาใส่ทีหลังนะคะพี่น้องเล็บมือหน้า รสชาตินี่ปรุงตามใจชอบเลยเด้อค่ะนะคะ เนี่ย ตำเล็บมือนางใส่ข้าวโพดค่ะนะคะ แล้วก็สิใส่หอมลงไปค่ะพี่น้องหอมป้อมก็ได้นะคะผักบัวก็ได้ แล้วแต่เฮาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วแล้วค่ะรสชาติปรุงตามใจชอบเลยเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะพี่น้องเป็นตะกินวะค่ะ นี่ แซ่บค่ะ จวดค่ะพี่น้องมื้อนี้ จวดอย่างเดียวค่ะ จวด มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะนะคะ เนี่ย กินผู้เดียวพี่น้อง <laughs> ผู้ใดรู้ใจมากินน้ำเอียงนะคะอาหารเที่ยงมื้อนี้คือตำข้าวโพดนะคะ ใส่เล็บมือนางค่ะสูตรไผ่กับสูตรไผ่พี่น้อง แซ่บไผ่แซ่บมันนี่แหละค่ะนะคะทุกคนก็เฮ็ดได้เบิดเนี่ย ขวดโคกใส่กันเลยค่ะเนี่ย นะคะเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆเลยค่ะ มากินเป็นหมูเอียงนะ กินผู้เดียวนะคะ แฟนก็บ่กินนะคะ เนี่ย โรยด้วย โรยด้วยเม็ด ถั่วดินนะคะพี่น้องให้ถั่วดินขัวนะคะ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องจุดจวดค่ะมื้อนี้นะคะ นี่พี่น้องแล้วเด้อค่ะ มากินน้ำเอียงค่ะผู้ใดได้อาหารเที่ยงอีหยังมาเด้อค่ะ ตำเล็บมือนางค่ะพี่น้อง นี่จุดจวดค่ะ เนี่ย โอเคค่ะพี่น้องมากินกันเลยค่ะเบิ่งเลยค่ะ นะตีนไก่เป็นตีนไก่ค่ะเล็บมือนางนะคะ นี่พี่น้องมาเด้อค่ะจะจวดน้ำกันค่ะมือนะคะ นี่ ตำไก่ใส่ข้าวโพดนะคะกะสิเน้นเล็บมือนางคุณพี่น้องข้าวโพดจะเห็นนิดเดียว <laughs> มาเด้อค่ะผู้ใดได้อาหารเที่ยงอีหยังฉันว่าฉันอยู่ไกลก็มากินน้ำเอียงนะคะพี่น้องนะคะ กินข้าวน้ำกันทุกคนนะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆค่ะมื้อนี้จวดๆนะคะบ่ได้กินจังสีโดนนะคะพี่น้องนะคะ ตำเล็บมือนางค่ะ นะคะ มากินน้ำกันค่ะพี่น้องจะแซ่บป่ะค่ะ ถ้ามาคลิปนี้นะคะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์นะคะพี่น้อง กดแชร์นะคะกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนอนในเด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่ กินน้ำกันค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ